Nhớ rong ít trồng thư tỷ ít trồng nhiệt sĩ cứ thế nên cha sợ đại hồ tiết sĩ nó tay kỳ nó sơn gió lùng mẹ vừa lò chát so cho nè ít trồng sợ đời tao báo cho trong đời khó qua lùng mẹ vừa ua pli cho nè sợ đời thảo lú chông lầu sầu lú chông xia ta tỏ vừa tờ tua nó lùng mẹ vừa lò ua ít khó pli ba cho nè sợ đời nè chỗ ua nè tò tò kế bán đời lùng mẹ hay tia lùng mẹ vừa mua kế bán nè li cha cho li cha à mua tê thu chế xã sai danh đầu lùng mẹ cân gạo li ta chỉ cô chỉ tao mua ô cà tao sai tê thu họ mua ô cà tao lò sai lợ lò cô chỉ bỏ cá ké chỉ bỏ cá kho li cha vị lùng mẹ cô chỉ taoใจแก้ใจคอตอนแน่สดามัวเตทูกูเตาตัวบวชตัวปฏิบัติธรรมเหล่าเทียเตาแก้เตาคอซื้อเทียเอสาตัวหล่อจึงไม่ใช่เหาตัวเทียวิแน่ยอได้เด้ทงลุนดูนอ nhó cho xe lú tê lú chờ hú tí sĩติดตามติดต่อเราหลงแม่ยอลินดาวรู้จิจือนอรู้ชงเหล่าอยู่เสาละเหล่ารู้ชงเชียอยู่ปีเต่าตัวนามอหลงแม่โอ้ว่าปลีหลอดจอเราเปะเน่งก้าวเสียมีเหล่าซุนเดียเปะว่าเช้าสีเน่งเหล่าซุนเดียเจเหล่าเทลีจอใจเราหลงแม่ให้เตียยอลีรู้จิจือนอเหล่าต่ออ่าเสาลูกชงเชียนลูกชงเหล่านอเอใครลูกชงเชียเจยอลูกจิจือว่าไปอยู่ซาวิชูวิชื่อไปอยู่เชาชูไปอยู่อัวก็อ่าจอเกเพมูนเราลูกชงเหล่าเออยู่ทอกงทอมงชักกงชักมงต่อใจลูกชงเชียยอลินดาวเจเหล่าอยู่จอใจเราหลงแม่หล่อแก้หล่อคอหล่ออัวปลีปูตอนแน่เสดาแน่จออัวแน่มั่วเกศรัทธาเทียนแน่สาก่อหลวงแม่อวปรีป้าตอนแน่ยอดเรารู้จิจือรู้ชงเราเสารู้ชงเชียอยู่เต่าตัวนอยอลินดาวอีจือแน่ยิ่งมั่วเก๋ทำบุญหลอนเจ้าหลวงแม่ทำบุญวันดูรูหลอจีหายเก๋สร้างหล่อสร้างวัดแล้วยออวนเตาจานเตาหยาหลอแน่ยิ่งทำบุญอีจือหลอหลวงแม่หลอหลวงแม่ยิ่งอวปรีเช้ากงเช้าหมงตอนแน่วันดูรูหลอหลายเทียแต่ชีเจ้านอยอเจ้าอวหลวงแม่อยู่อวอีตูจูรูตัวหมูอีลุ่มเบจูรูตัวหมูเทียยอเจ้าอวนแน่อยู่หล่อทำบุญเราหลวงแม่อ่าป้าหลวงแม่ฉีหลวงแม่รู้เจวัดเรารู้ชงเหล่าตานอแต่ฉีหลวงแม่อยู่ยอตูหล่อแก้หล่อคอแน่แต่เต้เหม่งเทียหล่อเช้าคงเช้าหมงเราแน่เสดาซารู้ชงเหล่านออ่าเต้เกวิชูวิชื่อก่อนเรารู้ชงเหล่าหมูต่อใจรู้ชงเชียใครเก๋เนี่ยเก๋เจียเช้าคงเช้าหมงปูตอนแน่เสดา ยอลินดาวรู้จิจือนอยอแน่ลิงตือแน่หอสาหลอกงเราหลงแม่อัวจงพี่นอนอเจแน่มลองหลงแม่หายเนอะย Tias koj yog ib tug uas koj xav los kom Loov Mej ทำบุญอ่าทำบุญอีคอเจ้าหลวงแม่ทำบุญเรามูก่อเรามูดาวก็ลีวิชูวิชูดาวเกยเชียนชอบเปล่าอ่าดาวสจ่าสยาเกชีรงก่อนเจ้าลูกชงเราหมูเอกให้ลูกชงเชียตอนเต้นอเช้ากงเช้าหมงเช้าเกรงเกเทียนนอนเทียนหาเจ้าก็ก็ลีดวงตกตกก็ลีก็ว่าชีลจิตาจิตาลินเดมัวเกยเชียก็สาเสริมบุญเสริมบารมีสาอวปรียอดเราลูกชงเหล่าเสาเอต่อใจลูกชงเชียเราซอกเกรงนะเจก็สามารถซาก็ลิมเบยก็ลิมเบลีเซ็งน้องยูยอ่าเจจีน้องยูน้องยงนะยใช้ก็มาไปจนไปเจ้าชงละเนอะเทียซาก็อีคอวิดีโอรู้ๆให้เตียอ่าก็สาก็ลงแม่ป้าก็แก้เรื่องได้จีเทียได้จีแต่ชินอก็รู้แน่หมดแต่แม่งอาจีที่ได้จีเอก็สาก็ลงแม่ใช้กงใช้หมงด้านได้จีปูตก็นะนะยอ่าเจอีให้ขอจีจงยเอก็ป้ามัวแก้ป้ามัวเชาวิชูวิชูหมูอ๋อให้ขอเกจงว่า有头个出息这个路内นะยอ่าสี是好ประมาณลีอ๋อหาเป้นาทีจีปูเท่าเป้นาทีเดี๋ยวอีได้วิดีโอเด้อแล้วยก็จะเจ้าถ่ายวิดีโอเจก็ซาก็อีได้ดัวซาเบซาเซ็งยซาน้องยงน้องยงตาเจก็เกาอีคอชัวตัวเราหลงแม่เทียก็มัวจะเต้แม่งลีนอลีนอเอได้ดัวนะเจอยู่เชื่อได้ปัจจุบันเสือซาซาจะดัวกูกูปูเถาอัวซาจะไอ้ไทยเคียไอ้ซาเจเกาชัวตัวเราเตาหอไทยว่าวิดีโอก็หลงแม่ปอก็เราเตาหลงแม่有时หลงแม่ลีพลังจิตเรามูอ่าจูแต่เกจงเฉยเต่าแต่ก็เที่ยอยู่เรามูเชกงเชหมงปูตก็แต่ชีตูว่าก็อยู่เรากงว่าขอนอนเจกูให้แต่ก็หายเตียbé nhà mua nhà vi số vi sư bé nhà mua nhà li khó cầm chè nè có chủ tàu thầm bùn y lum bê nó do y phàm ba nữa à y lên nó do y phàm ba cho nhà nè thầm bùn y phàm ba nó lũng mẹ có cho lọ chỉ lũng mẹ lúc chế và xử lý tiền chỉ khó chờ bé tua suột mồn bé tua nhỏ ok yaแต่ฉันnó lũng mẹ chỉ do plau lúc chế vạt kia chè lũng mẹ cũng sáng đầu tràn đầu giả chè cho nhà lọ một sáng lọ yên chỉ cho cháu giờ lên đó giờ nè thầm bùn lọ lọ chỉ do tiền lũng mẹ có mua cho lọ nó lọ xí lên ta chỉ lũng mẹ có mua cho lọ chỉ cho lọ khó tay chế và thiết tàu tàuใจในsở đầu tua giờ li kế kếขอทำบุญปีใหม่นอgiờ ít khó trong chấp lào vì nó khó tiền ปกติก็มูทำบุญเจก็ทำบุญเจเจลียทำบุญละซื้อchỉ mua tu lọ kẻ khủ kẻ khó kẻ cầm đóก็lọ chơi công chơi mộng ua pli đóก็แต่chỉ rau nọ nó chỉ cóทำบุญอีผาตัวอ่าซาลุชงอ่าซาชุนเราลุชงเหล่าต่อใจรู้อ่าชงเชียนเราเจ้าเก๋จงเจ้ากงเจ้าหมงจงหลวงแม่อยู่เราเหล่าว่าพี่เราในอีทูจะอยู่อีทูจะอยู่เจอลิ้นแน่จะข้อมูลในซาตัวย Linh đạo y lum bê y y tu tín nành nó do y phàm ba nữa chỉ y phàm ba nó chỉ nữ y chín đau đauเกินไปnữ y chỉ chơi chơiเกินไป giờ thì nè mua ít lần ít ốp bùa sư chỉ để thầu lũng mẹ cũng có chỉ mua à lú àพลังบุญนะยะในจะในจะก็หมงchỉ cho họ lũng mẹ có sâuในจะสู้chỉ lũng mẹ có sâu chỉ tao chỉ có ua chín đo đâu nè giờ tiền tao chan tao lỡแต่เราแน่họ chỉ mua nhẹ có ua tao giờ lên tao lũng mẹ thiết chỉ chỉ là nhớ trong tao ít phàm ba อีผามบ้านนอนะเจก็อยู่เตาเชาก็จะวิชูวิชูขอกำสจาสยาเกญเสียสยาจิตาลินดาวลงแม่อยู่อวปรีอยู่อ่าใช้กงใช้หมงปูตอนแน่หูติชีเนาะเจปีจือเตียก็สาวเราก็ป้ามีหยอตันทอนอละอีลุ่มเบนอยอีผามบ้า อีผามบ้าต่ออีลุ่มเบน้องยงเทียไทยหนึ่งอีได้ดัวเอยก็หนึ่งยมีหยอยาวก็จีเป้าเด็กหนึ่งหนึ่งจีเป้าหายเจ ก็หายเตียก็ตัวมีหยอนอลุ่มเบฮุรินอเสงนออ่าเนื้อสาเนื้อม้วนจีมั่วขอเต้เหม่งลีนอไอสาก่อป้าลีนอหมดจอลีนอนะนะยะ เจว่าก็ให้ขอจีจงไอสามมั่วคอให้ขอจงไอสามมั่วเช้านะยะเจหลงแม่อยู่อัวปรีตอนแน่อีตู้จูหลงแม่ใจย่ออีปัวลุ่มเบซื้อนะอ่าใจย่ออีปัวลุ่มเบซื้อย่อลินดาวย่อแน่นิ่งตื้อแน่สาว่า กงเราหลงแม่อัวขอปรีนอนอหรอแน่เจ๊งตัวเราหลงแม่เตาตั้งแต่ท้องนอหมูเนอะ เจเถาเตียแน่อ่าแจ้งเบตัวเราหลงแม่เหล่าเนาะเจหลงแม่อยู่เชาจะแผ่นทองตรงนี้นอปีซื้อให้เตีย ก็ลุ้นเบหัวเตียป้าดีนะนะยะอ่าป้าดีแล้วยะว่าอ่าป้าดีย่านะยะเจหลงแม่เชาก็ลุ้นเบป้าดีย่าตาเจหลงแม่อยู่เชาจะก็หมงจงใช้ก็หมงพูดแล้วก็ เจหลงแม่อยู่เชาจะว่าเก๋จะจงจะเขาก็รู้แน่นะยะเจอีลุ้นเบเนาะเจหลงแม่อยู่เชาชอบจั่วจั่วไดนะอ่าจั่วไดแผ่นทองดีนอ thầu lỗ mẹ mất sau tao lỡ nó chè lỗ mẹ khuyên nè tiền lỗ mẹ yếu mất tài có tao rong ý à li nó đó tài có tao có uy cho cú rong ý à li nó rồi rong cao li nó nữa chè thầu lỗ mẹ tài uy cho cú li nó lỡ nó chè à mòวันที่เป๊เจ้าอีอ่ะthầu trong tu bé cho ý lúc cỏ thì bé suốt một khămปีเนอะเอbé uaปฏิบัติเนอะnó chè bé yếu ua ý trongปี ใช้กงใช้หมงต่อใจลูกชงเชียthầu วันที่อ่าเป๊เจ้าอีอีตามอจอยาเกียเจ อ่าปีเกียรู้ชงเชียเจเป๊อยู่มอจะละอัวอีจงพีล่อสวดตอนอ่ามอนเต๋อเนอะ เท่าเป๊เราสวดใช้ก้องใช้หมงตะมอนเต๋อตาเหล่าหลังจ้างเต๋อแต่เรารู้อีลีหาอ้อลูลีเป๊ลีเต๋อเอต้นปีเต๋อเจหลงแม่อยู่มูอ่า ชัวอีตุ้มหล่ออย่าชัวอีตุ้มหล่อต้องหล่อเราเนอะชัวอีตุ้มหล่อต้องหล่อเราอย่าอีตุ้มหล่อว่าหลวงแม่อยู่โมลุงเบหัวเตียหลวงพ่อแห่งความสำเร็จนั่นนะยะยอตุ้มหล่อแต่เก๋มัวเย่งนะเนอะอ่ะ Ces uas Luv Mej yuav coj mus nej cov npe thiab cov phees thoo no yuav muab nchuav tag nrho rau hauv. Ces yuav muab cov phees thoo no rov qab coj los nchuav ua ib tug mlom. Ces nws txhais tau tias nej lub npe thiab nej li kham a thib thas nws mus yaj ua ib tug mlom lawm no na. Ces tus mlom ntawd Luv Mej yuav coj los ua plig rau peb teev peb tiam peb tau vaiv lub npe hu tias หลวงพ่อแห่งความสำเร็จ no. Ces yog tias koj xav koom nrog Luv Mej ua rooj plig no na yom, es ib niaj ib xyoo no tsis muaj neeg ua neeb kho koj, koj muaj muaj mob muaj nkeeg, koj mus saib qhov twg los lawv yeej hais li ub li no ntau tsav ntau yam los keb tag los tsis zoo, tsis tas li ntawd tej thaum koj kuj tsis muaj tus keb tus kho rau koj thiab. Koj yeej xav ทำบุญสะเดาะเคราะห์ปีใหม่ ปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ เสริมบุญเสริมบารมี Tab sis tsis muaj leej twg ua rau koj yom, piv txwv li ntawd na. Ces koj los koom nrog Luv Mej ua rooj plig no tau. Thiab qhov no no ces Luv Mej hais xab phob rau cov uas sawv daws uas lawv muaj kev ntseeg yom, muaj kev ntseeg rau kev ua plig, muaj kev ntseeg thiab kev cia siab rau Luv Mej xwb os, xab phob cov ntawd xwb os. Ces yog nej leej twg es nej los pom txog Luv Mej qhov laij no es nej kuj nyiam txog thiab, nej xav ua lub xyoo laus no es xa sub es los mus tos txais kev zoo, thiab muab nej cov npe thiab cov kham a thib thas coj mus hlawv kom kub kub ua ib co kua es kub ces muab nchuav ua ib tug mlom หลวงพ่อแห่งความสำเร็จ no los nej los koom nrog Luv Mej tau na. Piv txwv tias nej tsev neeg muaj plaub leeg yom, ces nej xav ua tag nrho plaub leeg no ces ib lub npe yog ib phav os, ces plaub leeg ces yog plaub phav, xya leeg kuj yog xya phav, ib phav tsuas ua tau ib lub npe nkaus nkaus xwb na. Ces Luv Mej thiaj li sau tau nej cov sub peb ua tib neeg nyob no ces peb ib leeg ib tug no ces peb yeej muaj peb qhov kam, peb yeej muaj peb kev mob kev nkeeg, muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, muaj teeb meem muaj qhov kam yom. Tsis tas li ntawd los peb yuav tau txhawb hwj chim rau peb ib leeg ib tug no. Yog li ntawd tsis ua sib koom na, ib lub npe tsuas tau ib phav tsuas tau ib lub npe xwb, ces kho tus twg ces tus ntawd xwb no na. Es yog nej leej twg nej xav koom nrog Luv Mej ua qhov khoo kas no na yom, xav koom nrog Luv Mej ua qhov khoo kas no, qhov npus no no ces nej tiv tos Luv Mej tau tuaj rau ntawm lub Facebook Mej Tshis Kab Lia. Luv Mej pib ua tab tes hnub no mus, yog nej leej twg xav los koom no ces ceev toom tuaj tau na. Es hais npe hais xeem yom, sau npe sau xeem, xa ib daim duab pas cus npas thiab kaw qhov suab hais tias nej toob kas kom keb dab tsi thiab pab mus rau dab dab tsi no yom. Qhov phem yog dab tsi es tsis zoo nyob ntawm nej lub neej nej xav keb, qhov zoo yog dab tsi nej xav keb no ces nej hais tuaj rau Luv Mej. Es Luv Mej los yuav los saib ib lub lais tshwj zuj zus, ib daim duab zuj zus, Luv Mej yuav los keb los daws ib tug zuj zus zuj zus zuj zus li ntawd kom txwm txhua txhua leej na.
Ces yog nej leej twg xav toob kas ua qhov no no los kuj tiv tos rau Loos Mej tau, tsis hais tias nej ua rau nej niam nej txiv, nej ua rau nej tej me tub me nyuam los yog ua rau nej tus tib neeg nej hlub hlub yom, txhua leej txhua tug ua tau tag nrho, los yog ua rau nej tus kheej los ua tau tag nrho. Yog li ntawd ib lub niaj xyoo dhau ib lub xyoo tsis tau tham npus los sis yog xav tham npus ib zaug thaum lub xyoo laus xaus, es xav qheb koob qheb hmoov txhawb kom lub xyoo tshiab no muaj yam zoo zoo tshwm sim los rau hauv yus lub neej, ua koob ua hmoov rau yus tus kheej no ces nej tiv tos tuaj rau Loos Mej tau, zoo siab tos txais tag nrho ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ib tsoom thwj tim sawv daws huv tib si na. Ces cov nyiaj uas Loos Mej los ua no no ces nej xa ib leeg ib phav ib leeg ib phav tuaj no ces Loos Mej muab ib qho coj los yuav cov phees thoom no rau nej, ho qhov tshuav no ces Loos Mej muab coj mus tsim tsev vaj, tsim ua qhov chaw uas peb tab tom xuas xuas mus ปฏิบัติธรรม yom. Loos Mej ces tsim tsev vaj ntau ntau ces nyiaj ntau npaum cas los yeej tsis txaus li. Yog li ntawd thaum koj mus ua ib rooj neeb rooj yaig los yeej yuav siv ib co nyiaj thiaj ua tau yom. À, họ có chế chế là một thọ tới tu tín này là họ pli nó bút đó có. Giờ lên đó giờ có xả là cùng thao lũng mẹ chỉติดต่อเตาเอnhớ trong ít trồng trái sở đầu trong xe tàu chạy nè sở đầu là cùng thao lũng mẹ của họ pli lúc xa su lúc trồng lầu tàu chạy có mộng lúc trồng chia nó nè xả thu nè.